นึกขึ้นมา นึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่า เธอจงมีฉันทะ สมาธิ ปธานสังขาร ฉันทังภิกขเว ฉันนังภาเว ชาเนติ วายมติ เธอจง สร้างฉันทะความพอใจให้เกิดขึ้น แล้วจงประคองจิตประกอบความเพียร ฉันทะสมาธิปธานสังขาร เอาความพอใจเป็นใหญ่ ก็เลยคิดว่าเอาละชาตินี้เกิดมา จะเกิดอีกสักแสนชาติก็ช่างมันไม่รู้ไม่เห็น เราจะขอพอใจเพียงเท่านี้ พอใจที่ได้กระทำความเพียร พอใจที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เขาเดินวันละ 50,000 ไมล์ เราไปวันละคืบ วันละศอก มันไม่ถึง ก็ไปมันเรื่อยๆ มันก็น่าจะถึง สมมุติว่าเราจะไปกรุงเทพ กรุงเทพมันไม่ได้วิ่งหนีจากเราไปไหนหรอก มันอยู่ตรงนั้นแหละ เราจะไปวันละกิโล วันละครึ่งกิโล แต่ไปไม่หยุดมันน่าจะถึง ตั้งใจไว้อย่างนี้แล้วก็ทำความเพียร ภิกษุทั้งหลายเธอจงมีฉันทะสมาธิปธานสังขาร พอใจทำอย่างนั้น เกิดอะไรไม่เกิดอะไรก็พอใจอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะเกิดของมันมาเอง นี่ท่านบอกว่าอย่างนี้ อิทธิบาทฉันทะสมาธิปธานสังขาร วิริยะสมาธิปธานสังขาร จิตตสมาธิปธานสังขาร วิมังสาสมาธิปธานสังขาร เอาความพอใจขึ้นมาก่อน ท่านมีเมตตาสูง ท่านรวย เอาเงินซื้อไม่ได้ แต่เมตตามันซื้อได้ เงินซื้อไปซื้อมาเงินหมด เมตตาไม่เคยหมด ไม่เอาไปฝากธนาคารไหนมันมีอยู่นี้ เธอจงแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ อุทธังอาโทจติริยันจะสัมภาทังอเวลัง อุทังอาโทจะติริยันจะเบื้องต่ำเบื้องบนเบื้องขวางขวางโดยรอบแผ่ไปไม่มีประมาณในปวงสรรพสัตว์ แม้แต่ศัตรูคู่เวรก็ฮักแพงเขา ผู้ใดเป็นตาสั่งคืนหอดหลายๆ คือจนมันหักผล